กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับกับผมแอดมินเม้งนะครับวันนี้ก็ติดสถานการณ์สรุปข่าวลิเวอร์พูลช่วงเย็นนะครับประจำวันที่ 14 กันยายนนะครับก็ก่อนที่จะไปชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลของพวกเราบุกไปเยือนเบอร์ลี่ที่เทิร์ฟมัวร์นะครับ 2 ทุ่มตรงเรามาชมสรุปข่าวลิเวอร์พูลของเรากันก่อนนะครับก็มีประเด็นที่น่าติดตามนะวันนี้นำมาฝากกันเลยนะครับจากสื่ออย่างทีมทอล์กนะครับที่ตีข่าวมาแฟนๆอาจจะชื่นชอบนะครับข่าวลิเวอร์พูลกับอดัมวอร์ตันนะครับแล้วก็มีแมนยูเข้ามาร่วมวงด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาติดตามกันนะครับแล้วก็มีข่าว ตัวแทนของโมซาลาห์มาฝากกันด้วยนะครับไม่ลือแล้วนะครับกำลังร้อนแรงสุดๆเลยนะครับสำหรับตัวแทนคิงโมที่อาจจะหมดสัญญา อีกปีหน้านะครับเหลืออีก1ปีนะครับส่วนข่าวอัปเดตของมาร์คเกฮีก็นำมาฝากกันด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาติดตามกันหน่อยอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับติดตามและร่วมเชียร์ไปด้วยกันกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะฮะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับไปที่ข่าวแรกกันหน่อยนะครับปัตติโทพี่น้องเอ่ยขนคิงลุกหยาบหยาบครับมีข่าวใหญ่ที่ทำเอาแฟนบอลปีศาจแดงแมนยูเนี่ยต้องช็อกไปตามๆกันนะครับเมื่อสื่อดังอย่างทีมทอล์กเปิดเผยว่าอดัมวอร์ตันมิดฟิลด์ดาวรุ่งของคริสตัลพาเลซนะครับที่แมนยูเล็งเอาไว้เป็นเบอร์หนึ่งเนี่ยกลับปันใจให้คู่รักคู่แค้นอย่างหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราซะอย่างนั้นเลยนะฮะว้ายเพิ่งมีข่าวเชื่อมโยงกันเมื่อ 2-3 วันที่แล้วมาวันนี้เนี่ยเหมือนมีใจให้กับลิเวอร์พูลนะครับอดัมวอร์ตันนะครับก็ต้องว่าชั่วโมงนี้นะฮะนักเตะดังๆนะครับก็อยากย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลกันทั้งนั้นนะครับเพราะดูแล้วดูดีมีอนาคตนะครับส่วนแมนยูนั้นนะครับถ้าหากย้ายไปก็เจอกับคำวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะครับแถมยังอนาคตยังต้องมาเริ่มสร้างใหม่อีกนะครับฉะนั้นแล้วตรงนี้เนี่ยเราได้เปรียบแมนยูเยอะเลยนะครับในเรื่องของการซื้อผู้เล่นนะครับเพราะว่ามีแต่นักเตะอยากย้ายมานะครับอ่ะเราไปดูเนื้อหาข่าวกันหน่อยผีแดงช็อกตาตั้งกันเลยนะครับสื่อดังแฉว่าอดัมวอร์ตันเทใจให้กับหงแดง ทีมทอล์กนะครับสื่อกีฬาชั้นนำได้ประโคมข่าวทำเอาสาวกแมนยูนะครับต้องช็อกกันตาตั้งหลังระบุว่าอดัมวอร์ตันกองกลางดาวรุ่งของทีมชาติอังกฤษ และของคริสตัลพาเลซนะครับที่ตกเป็นเป้าหมายหลักนั้นต้องการย้ายไปแข่งกับคู่อริตลอดกาลอย่างลิเวอร์พูลและแมนยูนะครับต่างก็มีการเสริมทัพอย่างคึกคักในช่วงซัมเมอร์นี้โดยหงแดงของเราก็เซ็นสัญญากับนักเตะดังหลายรายนะฮะอาทิเช่นอเล็กซานเดอร์อิซัก ฟลอเรนเวียตและเจมี่ฟิมปงส่วนปีศาจแดงก็ใช้เงินไปเยอะนะครับกระชากตัวทั้งเบนจามินเชสโกแบนเอมบูโม มาตูกุนย่าเซเนดัมเบนนะครับและก็ดิโก้เลออนเข้ามาร่วมทีมนะครับอย่างไรก็ตามดูเบนอมริมนะครับกุนซือแมนยูเนี่ยก็ยังอยากได้กองกลางอีกรายในช่วงซัมเมอร์ โดยมีคาร์ลอสบาเลบาของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะครับเป็นเป้าหมายหลักแต่นกนางนวลไบรตันยืนยันไม่ขายนักเตะออกจากทีมนะครับทำให้พวกเขาหันหลังไปเล็งอาดัมวอร์ตันแทน ขณะเดียวกันนะครับผู้สื่อข่าวที่มีชื่อว่าเฟชเชอร์นะครับผู้สื่อข่าวฝ่ายซื้อขายของทีมทอล์กเคยรายงานเมื่อวันที่ 27 สิงหาคมที่ผ่านมาว่าอาดัมวอร์ตันคือเป้าหมายในฝันของแมนยูโดยดูเบนอมริมมองว่าดาวเตะวัย 21 ปีเป็นหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุด และมีความสามารถรอบด้าน นอกจากนี้แล้วนะครับเมื่อต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมาเฟรเชอร์ก็ระบุเพิ่มเติมนะครับว่าลิเวอร์พูลได้เข้าร่วมวงแข่งขันกับแมนยูเพื่อคว้าตัวอดัมวอร์ตันโดยอาร์เนอ สล็อตนายใหญ่หงแดงก็ต้องการเซ็นสัญญากับกองกลางรายนี้เพื่อแข่งขันกับผู้เล่นปัจจุบันที่มีอยู่ภายในทีมแต่ล่าสุดนะครับโอ้โหรายงานระบุว่า หากการย้ายทีมออกจากพาเลซจริงๆของวอร์ตัน เขานะครับต้องการย้ายไปร่วมงานกับอาร์เนอ สล็อตที่ลิเวอร์พูล มากกว่าที่จะเป็นลูกทีมของรูเบนอมริมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดโดยพาเลซก็พร้อมปล่อยตัวออกไปนะฮะหากได้ในราคา 60 ล้านปอนด์นะฮะโอ้ ก็ต้องบอกว่าโอ้โหข่าวนี้นะฮะ ฟังแล้วก็อมยิ้มนิดๆนะครับถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่มี หลักฐานที่ชี้ชัดว่าอดัมวอร์ตันนั้นอยากย้ายมาสู่ลิเวอร์พูลหรือไม่นะครับแต่ถ้าถามว่าตอนนี้เนี่ยอดัมวอร์ตันเนี่ยผมดูฟอร์มการเล่นดูแนวทางการเล่นเนี่ยโอ้โหชื่นชอบเลยนะครับได้ข่าวว่าได้รับฉายาเป็นโทนี่โค้ชคนใหม่เลยนะครับวางบอลแม่นนะครับครอบครองบอลดีคุมจังหวะเกมเยี่ยมนะครับกับค่าตัวที่ พาเลซบอกพร้อมปล่อย60ล้านปอนด์เนี่ยก็ ไม่แพงนะฮะอายุน้อยนะฮะ20 ต้นๆเท่านั้นเองนะครับแล้วข่าวยิ่งออกมาแบบนี้ด้วยบอก ย้ายมาลิเวอร์พูลดีกว่าไปแมนยูเนี่ยยิ่งทำให้อมยิ้มเลยนะฮะสำหรับข่าวนี้ก็ต้องบอกว่า ทำให้แฟนๆลิเวอร์พูลมีความหวังนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับตอนนี้ก็เราไปลุ้นกันในช่วง ปิดดิวเกฮีกันก่อนนะครับเอาเป็นทีละ step ไปนะครับแต่ข่าวนี้ก็ทำให้พวกเราอมยิ้มได้เลยนะฮะ เราไปติดตามข่าวกันต่อไปกันเลยนะฮะเป็นข่าวตัวแทนของโมซาลาห์กันหน่อยนะครับใครที่ติดตามข่าวของตัวแทนโมซาลาห์อยู่นะครับก็ตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ กำลังมองหาตัวแทนโมซาลาห์เอาไว้เผื่อที่ซาลาห์จะหมดสัญญานะครับอีกปีกว่าๆนะครับตอนนี้ไม่ลือแล้วนะครับท่านผู้ชมกูรู confirm ว่าหงแดงได้วางโอลิเซ่เป็นตัวแทนคิงโมนะฮะคริสเตฟอร์นะครับเดี่ยวข่าวคนดังจากเยอรมนีรายงานผ่านคอลัมน์ของ FC Bayern Insight นะฮะระบุว่าลิเวอร์พูลได้วางตัว มิเชลโอลิเซ่นะครับปีกทีมชาติฝรั่งเศสของบาเยิร์นมิวนิกนะครับสโมสรแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันให้เป็นเป้าหมายระดับหนึ่งนะฮะในการเป็นตัวแทนของโมซาลาห์ซูเปอร์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ในอนาคตนะครับ นับตั้งแต่ย้ายมาจากคริสตัลพาเลซไปเล่นกับบาเยิร์นนะครับเมื่อซีซั่นที่แล้วด้วยค่าตัวถึง 50 ล้านปอนด์นะครับ โอลิเซ่เนี่ยก็กลายเป็นหัวใจสำคัญในแนวรุกของเสือใต้ทันทีเลยนะฮะโดยลงเล่นไป 55 เกมยิงไป 20 ประตูพร้อมกับพาทีมคว้าแชมป์ลีกได้สำเร็จนะครับจากผลงานอันยอดเยี่ยมนี้เองทำให้ลิเวอร์พูลของเราผลักดันโอลิเซ่ขึ้นมาเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งในฐานะทายาทของซาร่าในวัย 33 ปีเนื่องจากมีสไตล์การเล่นที่ใกล้เคียงกันโดยการเล่นปีกขวาที่ถนัดเท้าซ้ายนะครับก็เลี้ยงตัดเข้าในแล้วก็ยิงโค้งๆนะฮะ มีความเร็วและมีการจบสกอร์ที่เฉียบขาดนะครับด้วยเท้าซ้ายและที่สำคัญมีอายุเพียงแค่22 ปีเท่านั้นนะครับ ช่วงอายุนี้กำลังดังเลยนะครับกำลังขึ้นหิ้งเลยกำลังเก่ง ล่าสุดนะครับคริสเตียนฟอร์ก็ได้ระบุนะครับบาเยิร์นรู้ดีถึงความสนใจจากลิเวอร์พูลรวมถึงแมนซิตี้ด้วยซึ่งพวกเขาก็พยายามที่จะเปิดฉากเจรจาเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับโอลิเซ่ด้วยนะฮะด้วยการเพิ่มค่าเหนื่อยให้กับนักเตะ นะฮะแต่การที่ทีมจากพรีเมียร์ลีกที่มีฐานะทางด้านการเงินที่ดีกว่าก็อาจทำให้โอลิเซ่พิจารณาทางเลือกของตัวเองเช่นกันนะครับ กูรูเลือดเบียร์ได้กล่าวว่ากรณีสัญญาของไมเคิลโอลิเซ่กับบาเยิร์นมิวนิกมีความคล้ายคลึงกับกรณีของจามาร์มูเซล่า อยู่บ้างนะครับ ถ้ารอนานเกินไปหน่อยมันก็จะเริ่มยากขึ้น ในอดีตสโมสรต่างๆยินดีที่จะเปิดการเจรจาแบบนี้ล่วงหน้า 1 ปีก่อนที่สัญญานักเตะจะหมดอายุลง แต่ตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้วนะครับถ้าคุณเห็นคุณภาพที่โอลิเซ่มีคุณต้องทำตั้งแต่เนิ่นๆไม่ฉะนั้นทีมจากพรีเมียร์ลีกจะรีบคว้าตัวเขาเป็นในทันที แมนซิตี้และลิเวอร์พูลก็กำลังจับตามองดูเขาอยู่ ตราบใดนะครับที่สัญญาของเขายังมีผลบังคับใช้คุณมีโอกาสที่จะเก็บเขาไว้ตอนนี้บาเยิร์นต้องดูว่าพวกเขาสามารถโน้มน้าวใจให้นักเตะเชื่อมั่นในอนาคตที่มิวนิกได้หรือไม่ในแง่หนึ่งมีข้อโต้แย้งที่จะเพิ่มเงินเดือนของเขาให้สอดคล้องกับผลงานแต่ในอีกแง่หนึ่งบาเยิร์นยังคงต้องการลดเงินเดือนของนักเตะในทีมดังนั้นมันก็ไม่ง่ายเลยคริสเตียนฟอลกล่าวทิ้งท้ายนะครับ ก็ ต้องบอกว่า ต้องใช้วิทยุทธ์นะครับในการซื้อ โอลิเซ่เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะ ไม่น่าจะถูกนะครับแต่ถ้าถามว่าเป็นตัวแทนของโมซาลาห์นี่เยี่ยมไหมแอดมินก็ว่า สไตล์ก็เล่นคล้ายๆกันเลยนะครับ มันก็น่าสนอยู่นะครับแต่ว่าต้องมาดู กลยุทธ์ว่าจะใช้วิธียังไงนะครับดึงตัวมาค่าตัวคงจะแพงนะครับต้องฝากความหวังไว้ที่ริชาร์ดฮิลนะครับแต่ถ้าถามว่าตัวแทนซาร่าได้ไหมนะครับโอ้โหคนนี้ยอดเยี่ยมเลยนะครับ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ ข่าวอัปเดตของมาร์คเกฮีกันหน่อยเมื่อเช้านี้นะฮะแอดมินอัปเดตไปนะครับมาร์คเกฮีก็มีความสนใจเพิ่มจากไบเยิร์นมิวนิกแล้วเรอัลมาดริดนะครับแต่ล่าสุดเป็นทางฝั่งเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้นะครับออกมาแสดงตัวอีกแล้วว่าอยากจะได้มาร์คเกฮีนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าพวกเขามีแผนเด็ดด้วยนะครับดิวมาร์คเกฮีสำหรับลิเวอร์พูลไม่ง่ายเสียแล้วนะครับท่านผู้ชม แฟนบอลหงส์แดงนะครับต้องมีเรื่องให้ใจเต้นกันอีกแล้วนะครับเพราะตลาดการซื้อขายนักเตะกลับมาคึกคักอีกครั้งนะฮะเมื่อจู่ๆแมนซิตี้ก็โผล่มาเป็นม้ามืดขอแย่งตัวมาร์คเกฮีกัปตันทีมคริสตัลพาเลซที่เป็นเป้าหมายสำคัญของลิเวอร์พูลมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับ เมื่อเช้านี้บาเยิร์นกับเรอัลมาดริดสนใจเมื่อแรงแมนซิตี้มือเฮือสิเป็นไผอีกเนาะพี่น้องเอ่ยไม่ง่ายเสียแล้วนะครับ แม้จะยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับแต่ก็มีรายงานจากสื่อวงในอย่างฟุตบอลอินไซเดอร์บอกว่าเรือใบสีฟ้ากำลังเตรียมแผนเด็ดเพื่อปาดหน้าหงแดงลิเวอร์พูลของเรานะครับคว้าตัวมาร์คเกฮีมาร่วมทีมในปี 2026 หรือไม่ก็อาจจะพยายามปิดดีลให้ได้ในช่วงตลาดหน้าหนาวที่จะถึงนี้เลย ว่ากันว่าดีล มาร์คเกฮีกับลิเวอร์พูลเนี่ยในช่วงตลาดที่ปิดไปเนี่ยเกือบที่จะย้ายมาเป็นนักเตะลิเวอร์พูลเต็มที่แล้วนะครับแต่ว่า มาล่มลงในนาทีสุดท้ายนะครับเพราะพาเลซหาตัวแทนไม่ทันนะครับบอกเลยว่างานนี้นะทำเอาตัวนักเตะเนี่ยก็เซ็งไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ก็ล่าสุดเนี่ยแมนซิตี้มาร่วมวงอย่างนี้ก็ มาร์คเกฮีเนี่ย เลือกได้เลยนะฮะจะไปสู่สโมสรไหนนะครับมีแต่ทีมใหญ่ๆทั้งนั้นเงินสะพัดเลยนะครับ ก็ต้องว่างานนี้ต้องมาลุ้นกันแล้วนะครับว่าใครจะเดินเกมได้เฉียบขาดกว่ากันนะฮะท่านผู้ชมเพราะทีมไหนยื่นข้อเสนอ ได้ ดีกว่ากันเนี่ยก็ในช่วงตลาดหน้าหนาวนี่ก็มีสิทธิ์คว้าตัวมาร์คเกฮีไปได้เลยนะครับ โอ้ดูถ้า ดีลนี้เราคงจะหนักเลยนะฮะ มันปิดดีลไม่ได้ในตลาดรอบนี้นะครับเสียดายจริงๆนะครับก็ต้อง ลุ้นกันนะครับแต่โรมาโน่ก็ยังยืนยันนะว่ามาร์คเกฮีเลือกลิเวอร์พูลนะครับ ใจมาที่ลิเวอร์พูลนะครับแต่ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ไม่แน่นอนนะครับ ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับ เราไปต่อที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ ลิเวอร์พูลจะป้องกันแชมป์ได้ไหม ลิเวอร์พูลกำลังเป็นเต็งหนึ่งในศึกพรีเมียร์ลีกปีนี้นะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจคือพวกเขายังไม่เคยป้องกันแชมป์ได้เลยนะตั้งแต่เปลี่ยนมาเป็นพรีเมียร์ลีก แต่ยานโมบี้นะครับตำนานของลิเวอร์พูลกลับมองว่าหงแดงไม่จำเป็นต้องทำแต้มสูงถึง90 แต้มเพื่อเป็นแชมป์นะฮะ ความท้าทายที่น่าสนใจของลิเวอร์พูลนะครับเมื่อฤดูกาลที่แล้วหงแดงของเราคว้าแชมป์ด้วยคะแนนเพียง84 แต้มโดยทิ้งห่างอาร์เซนอลถึง10 แต้มซึ่งก็ถือว่าเป็นคะแนนรองแชมป์ที่ต่ำที่สุดตั้งแต่ปี 2016 ที่เลสเตอร์ซิตี้เคยทำไว้ โมบี้นะครับไม่เชื่อว่าปีนี้จะมีการขับเคี่ยวกันถึง 90 แต้มแบบที่เคยเกิดขึ้นกับแมนซิตี้และลิเวอร์พูลในยุคของเจอร์เก้นคล็อปและเป๊ปกัวร์ดิโอล่านะครับ โมบี้บอกกับสื่อแอนฟิลด์อินเด็กว่าผมไม่เชื่อว่าเราจะต้องเป็นทีมที่ดีที่สุดตลอดกาลเพื่อคว้าแชมป์ผมรู้สึกว่าแค่ 85 แต้มก็เพียงพอแล้ว ก็ต้องบอกว่ายุคเจอร์เก้นคล็อปนะครับปะทะกับเป๊ปกัวร์ดิโอล่านะมันโหดจริงๆนะฮะ ต้องเก็บถึง 90 กว่าเลยนะครับถึงจะคว้าแชมป์ได้นะครับมีฤดูกาลหนึ่งเนี่ยบี้กันจนถึงนัดสุดท้ายนะครับเราก็ไปแพ้ช่วงท้ายนะครับ เราเก็บได้ถึง 90 กว่าแต้มยังไม่ได้เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับฤดูกาลนี้ยานโมบี้ก็ออกมาวิเคราะห์เลยนะครับไม่จำเป็นต้องถึง 90 นะครับ 85 แต้มก็คว้าแชมป์ได้แล้วนะครับ ส่วนด้านอาร์เตต้านะครับก็เพิ่งโยนความกดดันใส่ลิเวอร์พูลไปนะครับโดยบอกว่ายกให้ลิเวอร์พูลนะครับเป็นเต็งหนึ่งในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็บอกว่า ลิเวอร์พูลเสริมความแข็งแกร่งได้ดีที่สุดเลยนะครับในทุกทีมในพรีเมียร์ลีกนะครับอาร์เตต้าก็พูดนะครับก็บอกว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยมีผู้เล่นที่มีส่วนในการตัดสินเกมมากที่สุด2คนนะครับภายในทีมนะครับแต่ละทีมก็จะมีแค่คนเดียวนะครับที่สามารถตัดสินเกมได้แต่ลิเวอร์พูลมี2คนนะครับ เขาก็เลยยก ให้ลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับเป็นเต็งหนึ่งนะครับอาร์เตต้านะก็เหมือนการโยนความกดดันไปแล้วแหละนะครับ แต่แยนโมบี้เขาก็ออกมาตอบกลับนะบอกว่าเขาไม่เชื่อว่ามิเกลอาร์เตต้าจะสามารถพาอาร์เซนอลเป็นแชมป์ได้นะครับก็ไม่เชื่อมือแหละนะครับตราบใดที่อาร์เซนอลนะครับยังมีกุนซือที่ชื่ออาร์เตต้าอาร์เซนอลจะไม่สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้นะครับสำหรับยานโมบี้นะครับเป็นตำนานลิเวอร์พูลนะครับอ่ะ เพื่อนๆจะว่ายังไงนะครับปีนี้ 90 แต้มคง ก็อาจจะมีโอกาสถึงนะแต่ยานโมบี้บอกว่า 85 แต้มก็เพียงพอต่อการคว้าแชมป์แล้วนะครับต้องติดตามเพราะลิเวอร์พูลของเราก็เปิดหัวได้ดีนะครับชนะ3เกมรวดเก็บ9แต้มนะครับคืนนี้ก็ถ้าเก็บ ชนะอีกได้ก็จะเป็น4นัดรวดเลยนะครับจะเป็นการเปิดหัวพรีเมียร์ลีกได้อย่างยอดเยี่ยมกระเทียมดองกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ เรามาอัปเดตข่าวตลาดการซื้อขายนักเตะกันหน่อยนะครับ ลิเวอร์พูลจัดหนักนะครับเล็งนิวกองเต้ชนแมนซิตี้แย่งปีกตัวเก่ง เรามาอัปเดตข่าวตลาดการซื้อขายนักเตะกันบ้างนะครับตอนนี้หงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราก็ตกเป็นข่าวพัวพันกับนักเตะดาวรุ่งมากพรสวรรค์สูงนะครับ ก็เรียกได้ว่า มีฉายาว่าเอ็นโกโลกองเต้คนต่อไปเลยนะฮะ เป็นตำแหน่งกองกลางนะครับจากทีมดังอย่างอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับแต่ที่น่าตื่นเต้นไปกว่านั้นก็คือ ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับเปิดศึกชิงตัวกับคู่รักคู่แค้นอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เพื่อคว้าตัวปีกตัวจี๊ดของอาแจ็กซ์มาเสริมทัพนะครับ คนนี้นะฮะมีชื่อว่าโมคิโอนะครับดาวรุ่งพุ่งแรงจากอาจักฉายานิวกองเต้เลยนะฮะไม่ได้มาเล่นๆนะครับท่านผู้ชม เพราะ จอร์ทีโมคิโอนะครับกองกลางในวัยแค่ 17 ปี จากอาจักที่โชว์ฟอร์มร้อนแรงจนถูกเอาไปเปรียบเทียบกับเอ็นโกโลกองเต้นักเตะระดับตำนานของทีมชาติฝรั่งเศสของเลสเตอร์ซิตี้และของเชลซีเลยนะฮะ บอกได้เลยครับว่าเด็กคนนี้ของจริงนะครับถึงแม้จะอายุเพียงแค่ 17 ปีแต่ได้ลงเล่นกับทีมชุดใหญ่ไปแล้วถึง 20 เกมนะครับ แถมเคยใจเด็ดปฏิเสธทีมยักษ์ใหญ่อย่างบาร์เซโลนากับบาเยิร์นมิวนิกมาแล้วด้วยนะฮะ โดยฟอร์มการเล่นที่เก่งเกินวัยแถมเล่นได้ทั้งกองกลางตัวรับและกองหลังได้ด้วยนะฮะทำให้หลายทีมยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกทั้งแมนยูเชลซีอาร์เซนอลแมนซิตี้รวมถึงสเปอร์ ต่างก็รุมแย่งตัวกันเพียบแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลนะครับจะนำอยู่หน่อยๆนะครับสำหรับดีลนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่า ดาวรุ่งเอามาปั้นเนี่ยลิเวอร์พูลชื่นชอบอยู่แล้วนะครับฉายานิวกองเต้นะครับโอ้โห นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นนะครับของวันที่ 14 กันยายนนะครับก็ติดสถานการณ์ ลิเวอร์พูลของเราไปกับช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลกับแอดมินเมงนะครับค่ำคืนนี้แฟนๆอย่าลืมนะจ๊ะนะฮะลิเวอร์พูลของพวกเรามีคิวโปรแกรมลงเล่นกับเบอร์ลี่ที่เทอมมัวนะครับชนะขึ้นเป็นจ่าฝูงนะครับเสมอก็ได้นะครับเป็นจ่าฝูงแต่ ดูแล้วนะครับเกมนี้นะครับลิเวอร์พูลมาแน่ๆนะครับเดี๋ยวหลังเกมเรามาคุยกันนะครับแล้วก็มาลุ้นนะครับ1เปิดตัวชุดเยือนแข่งใหม่ชุดที่3นะครับแล้วก็ ลุ้นว่าอเล็กซานเดอร์อิซักจะได้ลงเล่นหรือไม่นะครับเดี๋ยวมาติดตามนะครับโปรแกรมสัปดาห์นี้ลิเวอร์พูลลงเล่นค่อนข้างเยอะนะครับเสร็จพรีเมียร์ลีกก็ต่อเลยนะครับในศึก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเจอกับ แอตเลติโกมาดริดนะครับที่แอนฟิลด์นะครับติดตามกันไปยาวๆนะครับชอบกันแล้วช่วยกดแชร์ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับช่องเล็กๆช่องนี้ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ